ยินดีต้อนรับสู่ ช่องนิยายเสียงทิพย์ทิวาโนเวล
โซ่รักแสนกล บทประพันธ์ ทิพย์ทิวา บทที่8ผมจะแต่งงาน เวลาผ่านไปร่วมสัปดาห์ ข่าวการออกไปรับประทานอาหารของประธานหนุ่มรูปหล่อ กับผู้จัดการฝ่ายการตลาดสาว ก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่ว เขาพยายามแสดงออกถึงความสัมพันธ์อันใกล้ชิด ระหว่างตัวเองกับโสรยา ให้คนในบริษัทเห็น เพื่อให้ข่าวลือนี้ไปถึงหูบิดามารดาเร็วขึ้น ซึ่งวันนี้เขาทำสำเร็จเมื่อบิดาเอ่ยขึ้นว่า ธนา จะกินข้าวเที่ยงหรือยัง ไปกับพ่อไหม ด็อกเตอร์เกริกเดินมาถามบุตรชาย เนื่องจากวันนี้ท่านเข้ามาดูงานของบริษัท ทั้งๆที่รู้ดีว่าไม่จำเป็นต้องมาอีกแล้ว เพราะพันธนาเริ่มจะคุ้นเคยกับงานที่ได้รับมอบหมาย แต่ก็อดไม่ได้สักทีที่จะแวะเข้ามาดู หากพอจะมาได้ ได้ครับ แต่ผมขอชวนโซ่ไปด้วยนะครับ ชายหนุ่มเอ่ยต่อบิดา ก่อนจะปิดแฟ้มเอกสารตรงหน้า แล้วเลื่อนไปไว้ด้านข้าง ยกหูโทรศัพท์บนโต๊ะขึ้นมา กดต่อสายภายในไปยังฝ่ายการตลาด วันนี้ผมไปกินข้าวด้วยนะ อยู่รอที่ห้องนั่นล่ะ จะไปรับ เสียงนุ่มนวลของบุตรชายทำให้ด็อกเตอร์เกริกถึงกับเลิกคิ้วขึ้น ท่านรู้สึกประหลาดใจมาก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ได้ยินเสียงซุบซิบของแม่บ้านที่หน้าห้องน้ำชายว่า ประธานบริษัทคนใหม่ เจ้าชู้ไม่ใช่เล่น มาไม่กี่วันก็พาพนักงานสาวไปนั่งกินข้าวด้วยกันเสียแล้ว แถมเอาอกเอาใจราวกับไม่ใช่เจ้านายกับลูกน้อง ท่านก็ได้แต่เก็บความสงสัยนั้นไว้ในใจ เพราะปกติแล้วบุตรชายของตนไม่เคยมีปัญหาเรื่องผู้หญิงให้ต้องหนักใจ ไปเถอะครับคุณพ่อ โซ่รออยู่ เดี๋ยวจะโมโหหิวเอาอีก ลูกน้องคุณพ่อคนนี้ ขี้งอนเอาการ เมื่อวานผมไปรับช้าหน่อยเดียวหน้างอทั้งวัน พัฒนาลุกขึ้น พลางเดินนำบิดาออกไป ด็อกเตอร์เกริกทำสีหน้างุนงง เพราะไม่เคยเห็นอากับกิริยาเช่นนี้ของบุตรชายมาก่อน ท่าทางของคนที่เดินนำไปข้างหน้ากระตือรือร้นผิดปกติ ธนา นายกับหนูโซ่ คนเป็นบิดารีบก้าวไปเดินเคียงข้าง ก่อนจะอ้ำอึ้งถาม แต่ไม่ทันจะได้คำตอบ ก็ถึงหน้าห้องฝ่ายการตลาดพอดี พัฒนาผลักประตูแล้วเอ่ยเรียก ไปได้แล้วครับโซ่ เสียงนุ่มนวลที่ดังอยู่ด้านหลัง แถมยังเรียกชื่อเล่นของเธออย่างสนิทชิดเชื้อ ทำให้โสรยาอึ้งไปชั่วอึดใจ ก่อนจะหันไปยังต้นเสียงเห็นอดีตประธานบริษัทยืนอยู่ตรงนั้น จึงตอบไปอย่างเกรงๆอ้อค่ะ ท่านประธาน หญิงสาวลุกขึ้นยืน เรียกท่านประธานอีกแล้ว บอกให้เรียกพี่ธนาก็ไม่ยอมเรียกสักที วันนี้คุณพ่อจะไปกินข้าวด้วยรีบไปกันเถอะ อ๋อค่ะ หญิงสาวรีบเดินตามเธอไม่อยากเชื่อว่าเขาจะเดินเกมเร็วเช่นนี้ คงอยากไปอยู่กับนายหมอภัทรธรเร็วๆละสิ รีบร้อนกว่าเราอีก หญิงสาวอดแอบคิดในใจขณะเดินไปพลางไม่ได้ ในขณะที่อดีตประธานบริษัทได้แต่แอบมองบุตรชายอย่างแปลกใจ เพราะทั้งคู่คุ้นเคยกันเร็วผิดปกติ เมื่อถึงร้านอาหารพัฒนานั่งติดกับบิดา ส่วนโสรยานั่งฝั่งตรงข้าม ดร.เกริกได้แต่มองทั้งคู่ สั่งอาหารและพูดคุยกัน วันนี้พี่เปลี่ยนมากินแกงส้มบ้างนะครับ โซ่สั่งแต่ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนมาให้พี่กินหลายวันแล้ว ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นมายิ้มเย้าคนตรงหน้าเพราะความตื่นเต้นของเธอทำให้คิดอะไรไม่ออก จึงสั่งแต่ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนทุกที ค่ะก็ตามใจพี่ พี่ธนาค่ะ หญิงสาวอ้อมแอมตอบ ธนากับหนูโซ่ มากินข้าวกันทุกวันเหรอช่วงนี้ อดีตนายแพทย์เอ่ยถาม ครับทำไมเหรอครับคุณพ่อ ชายหนุ่มเงยหน้าถามบิดาแสร้งทำหน้าตายราวกับว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ไม่ได้ผิดปกติอะไร ไม่มีอะไรหรอก พ่อแค่ถามดูเฉยๆ ถ้าอย่างนั้นก็ตามสบายเถอะ หนูโซ่อยากกินอะไรล่ะ สั่งเต็มที่เลยนะวันนี้ลุงเลี้ยงเอง ชายชรายิ้มมุมปากเพราะไม่คิดว่าสองหนุ่มสาวจะมีสัมพันธ์ก้าวหน้าเร็วเช่นนี้ แต่ก็อดห่วงไม่ได้ว่าจะทำให้ภาพพจน์การเป็นผู้บริหารของพัฒนาเสียหายเพราะการแสดงออกเช่นนี้อาจจะทำให้เกิดการติฉินนินทาของพนักงานแต่ท่านก็ไม่สามารถที่จะเอ่ยอะไรออกไปตรงนี้ได้เพราะเรื่องแบบนี้คงต้องพูดกับบุตรชายของตนเป็นการส่วนตัว หลังจากรับประทานอาหารเที่ยงเสร็จ แล้วกลับมาถึงห้องทำงานดร.เกริกจึงได้เอ่ยถามกับบุตรชายอย่างตรงไปตรงมา ธนาพ่อมีเรื่องจะพูดด้วย ว่ามาสิครับคุณพ่อ พัฒนายิ้มให้บิดาอย่างรู้ทันว่าท่านจะพูดอะไรต่อ นายสนิทสนมกับหนูโซ่มากแค่ไหน ผมไม่แน่ใจหรอกนะครับว่ามากแค่ไหนแค่ผมไม่เคยรู้สึกอยากไปนั่งทานข้าวกับใครมากเท่ากับโซ่มาก่อนเธอน่ารักดีนะครับ ใช่ หนูโซ่น่ารัก ทำงานก็เก่ง ขยัน อดทน ทำงานกับพ่อมาหลายปี ก็ได้เขานี่แหละ ที่ฝ่าฟันกับเรามาตั้งแต่เปิดบริษัทวันแรก ท่านจำนักศึกษาจบใหม่คนนั้นได้ดี ดวงตาที่มีประกายคมกล้าของเธอทำให้สะดุดตาตั้งแต่มาสมัครงานวันแรก ซึ่งท่านเป็นผู้สัมภาษณ์และรับเข้ามาทำงานด้วยตัวเอง และโสรยาก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตาม ทำให้ท่านรักและเอ็นดูอย่างลูกอย่างหลาน จริงสิ เท่าที่สังเกตมาหนูโซ่นี่แหละขยันทำงานที่สุดแล้ว ใช้ให้ทำอะไรก็ไม่เคยบ่น ตั้งใจทำสุดความสามารถเสมอ จนยอดขายของเราเพิ่มสูงขึ้นทุกปี แต่ธนา ลูกรู้ไหมว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่ จะทำให้ภาพพจน์ในการปกครองพนักงานเสียไปได้ เขาอาจจะคิดว่าเราเป็นสมภารกินไก่วัด มาไม่กี่วันก็ชวนพนักงานไปนั่งกินข้าวกัน2 ต่อ 2ทุกวัน ดร.เกริกกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักใจในตอนท้าย ใครมองอย่างนั้นก็ช่างเขาสิครับ ผมไม่ได้มีนิสัยแบบนั้นสักหน่อย คุณพ่อก็รู้ดี ชายหนุ่มทำทีเป็นไม่ใส่ใจ ช่างไม่ได้สิธนา เราจะปกครองคนให้ได้ดี ต้องไม่เสื่อมเสียเรื่องแบบนี้ ไม่อย่างนั้นจะเสียความนับถือจากพนักงาน งั้นผมก็คงต้องแสดงออกมากกว่านี้แล้วใช่ไหมครับ ว่าผมจริงจังกับโซ่ ไม่ใช่ทำเหมือนหมาหยอกไก่ให้คนนินทา หรือเป็นสมภารกินไก่วัดอย่างที่คุณพ่อว่า ชายหนุ่มเลิกคิ้วขึ้น ถามบิดายิ้มยิ้ม นายจะทำยังไง ก็ทำอะไรให้ถูกต้อง อย่างเช่น แต่งงานไงครับ เขาเอ่ยหน้าขึ้นสบตากับบิดาอย่างตรงไปตรงมา แต่งงาน นายเพิ่งรู้จักหนูโซ่แค่ไม่กี่วันแล้วจะแต่งงาน มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอธนา อดีตนายแพทย์มีท่าทีตกใจ ผมเพิ่งรู้จักก็จริง แต่คุณพ่อกับคุณแม่รู้จักโซ่มาหลายปีแล้วนี่ครับ น่าจะรู้นิสัยใจคอของเธอได้ดีพอ ที่จะตัดสินใจได้ว่า จะให้ผมเลือกผู้หญิงที่คุณแม่หามาให้ แต่ผมไม่ได้มีความรู้สึกอยากอยู่ด้วยสักนิด หรือจะเลือกคนที่ผมรู้สึกพิเศษ และคุณพ่อคุณแม่ก็รู้จักมานานแล้ว อย่างนั้นก็ตามใจนาย ก็ดีเหมือนกัน แม่เขาจะได้เลิกบ่นเรื่องนี้ให้พ่อฟังสักที เย็นนี้พ่อจะไปคุยกับแม่เอง แล้วถ้าคุณแม่ไม่ยอมล่ะครับ ก็ค่อยว่ากันอีกที ท่านว่ายิ้มยิ้ม ก็จะตบไหล่บุตรชายแล้วเดินออกไปจากห้องทำงาน ชายหนุ่มผุดยิ้มเต็มใบหน้า ก่อนจะหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมากดโทรออกไป เย็นนี้เตรียมตัวให้พร้อม ผมจะพาคุณไปเลือกชุดแต่งงาน เขาสั่งเสียงขรึมและวางสายลง หากในหัวใจกลับเต้นตึกตักกับงานแต่งงานที่มั่นใจว่าจะเป็นงานครั้งเดียวในชีวิต แม้จะเป็นการแต่งงานที่เจ้าสาวไม่ได้รู้สึกอะไรด้วยแต่เขาก็เต็มอกเต็มใจยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด แม้จะมีคำถามว่าเขาทำเรื่องบ้าบออะไรอยู่แต่สุดท้ายคำตอบในใจของเขาก็รู้ว่ามันไม่ได้บ้าบอสักนิด ความรักที่หายไปของเขากำลังกลับมาอย่างไม่ทันตั้งตัวต่างหาก เพียงแต่เธอยังไม่รู้เท่านั้นว่าเขาเคยรักเธอมากแค่ไหนมาก่อน เคยบอกว่าการแอบรักแบบ puppy love ในวัยรุ่นนั้นเป็นสิ่งที่ลบเลือนไปได้เมื่ออายุมากขึ้นแต่ในเวลานี้เขากลับรู้สึกว่าความรักในช่วงเวลานั้นกำลังกลับมาหาเขาอีกครั้ง โสรยากวาดตามองภายในร้านชุดวิวาหรูที่ชายหนุ่มพาเธอเข้ามา และบอกให้เลือกชุดแบบที่ต้องการก่อนหน้านี้เธอลืมคิดไปว่าการแต่งงานจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการซื้อชุดและอะไรต่อมีอะไรอีกกี่ปาถะซึ่งในตอนนี้เธอจะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย ในเมื่อแต่ละชุดที่เขาพามาเลือกซื้อมันแพงหูฉี่ ไปร้านที่ราคาถูกกว่านี้ไม่ได้หรอคะ ฉันไม่มีเงินซื้อหรอกแค่แต่งหลอกๆไม่ต้องเอาชุดแพงก็ได้ เจ้าสาวกระซิบถามว่าที่เจ้าบ่าวปลอมๆผุดยิ้มขำขันขึ้นมาแวบหนึ่งก่อนจะทำหน้านิ่ง จะจริงหรือปลอมผมก็ไม่อยากขายหน้าใครงานแต่งงานของผมต้องออกมาดูดีที่สุดคุณเลือกชุดที่ชอบ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายผมจัดการเอง แต่คุณห้ามหักจากเงินค่าซองฉันนะ หญิงสาวทำท่าระแวง เอาเถอะผมจะไม่ยุ่งกับเงินส่วนนั้นของคุณ เป็นอีกครั้งที่เขาถามตัวเองว่าเขาบ้าหรือเปล่าที่ตกลงแต่งงานกับหญิงสาวที่ต้องการแค่เอาเงินใส่ซองไปใช้หนี้บัตรเครดิตบางทีเขาก็อยากรู้ว่าหนี้บัตรเครดิตก้อนนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ในเมื่อมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเธอ และเธอก็ไม่ได้ต้องการอะไรจากเขามากกว่าเงินใส่ซองเขาจึงได้แต่นิ่งไว้ในใจ ไม่ไปวุ่นวายถามให้มากความ ชุดนี้ดีไหม เขาหยิบชุดที่ตัดสำเร็จแล้วขึ้นมาให้เธอดู ชุดนี้สวยนะคะเหมาะกับเจ้าสาวมากเลยค่ะรูปร่างดีแบบนี้ใส่แล้วออกมาเหมือนเจ้าหญิงแน่ๆ ชุดนี้ตัดไว้สำหรับขายยังไม่มีใครใส่มาก่อนแต่ถ้าใส่ไม่พอดีจะสั่งตัดก็ได้นะคะเอาไปลองก่อนนะคะ พนักงานในร้านกุลีกุจอเข้ามาแนะนำเมื่อเห็นว่าชายหนุ่มหยิบชุดที่สวยที่สุดในร้านขึ้นมาให้เจ้าสาวดู โสรยาทำหน้าตื่นๆเมื่อเห็นราคาชุดที่แพงลิ่วแถมพนักงานก็ดูเร่งรัดให้เธอรีบเอาไปลองเสียเหลือเกินชายหนุ่มพยักหน้าให้เข้าไปลองชุดเธอจึงเข้าไปลองในห้องลองเสื้อผ้าด้วยท่าทีเก้ๆกังๆทั้งที่ตัวเองคิดเรื่องแต่งงานเองแท้ๆแต่เมื่อเจอการเดินเกมที่รวดเร็วของเจ้าบ่าวปลอมๆเธอก็ถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียวหญิงสาวเข้าไปไม่นานก็ออกมาในชุดเจ้าสาวยาวกรุยกรายลากพื้น ว่าที่เจ้าบ่าวถึงกับคลายมือที่ยืนกอดอกรออยู่ เมื่อร่างบอบบางในชุดเจ้าสาวตรงหน้ากำลังทำให้หัวใจของเขาสั่นระรัว เขาก้าวเดินไปยืนอยู่ตรงหน้าก่อนจะก้มมองโดยไม่รู้ตัวว่าเผลอส่งสายตาหวานระยับไปให้กับคนที่ยืนกระมิดกระเมียนเอามือปิดอกอยู่ราวกับไม่มั่นใจเพราะเป็นชุดที่เปิดโชว์เนินอกอิ่มเอิบของเธอ จนเจ้าของมือใหญ่ต้องไปดึงมือเรียวให้วางแนบลำตัว ยืนดีๆสิ จะได้ดูว่าพอดีหรือเปล่า คำพูดของเขานุ่มนวลราวกับเป็นเจ้าบ่าวจริงๆเสียอย่างนั้น ชายหนุ่มจับร่างบางหมุนไปมา ผมชอบชุดนี้คุณชอบไหม เขาเอ่ยถาม อยากบอกออกไปเหลือเกินว่าเธอสวยงามที่สุดเมื่ออยู่ในชุดนี้ก็ตามใจคุณค่ะฉันใส่ชุดไหนก็ได้ให้ได้แต่งงานก็พอ เขาอยากหยิกคนพูดให้เนื้อเหี่ยว ที่ทำให้อารมณ์อ่อนหวานของเขาสะดุดลงทันทีที่ฟังจบก็จะเดินไปเลือกชุดของตัวเองแล้วเข้าไปลองสวมในห้องลองเขาลองแล้วลองอีกอยู่ 4-5 ชุดใส่ชุดไหนก็ดูเหมือนจะไม่พอใจ จนกระทั่งชุดที่ถูกใจที่สุดแต่ก็ยังถามเธอซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่นั่นว่าเธอชอบหรือเปล่า ก็จะจ่ายเงินและถือชุดออกมาจากร้าน ที่จริงคุณไม่เห็นต้องรีบซื้อชุดเลยก็ได้นี่คะฉันยังไม่ได้บอกแม่เลย อ้าวก็ไหนคุณเป็นคนชวนผมแต่งงานป่านนี้ยังไม่ได้บอกที่บ้านอีกเหรอ ยังฉันยังไม่รู้จะบอกยังไง คนเจ้าแผนการทำเสียงอู้อี้ แต่ผมบอกพ่อผมแล้วนะ งั้นคุณก็บอกว่าผมจะไปสู่ขอคุณก็แล้วกัน ท่านจะได้เตรียมตัวไว้ก่อน ชายหนุ่มหาทางออกให้ งานแต่งงานต้องจัดที่บ้านฉันนะ โสรยาว่าเพราะต้องการเงินใส่ซองจากคนแถวบ้านเธอถ้าแต่งงานในกรุงเทพเธอคงได้ซองมาไม่มากนักเพราะไม่รู้จักคนมากสักเท่าไหร่ หรือถ้าได้เยอะก็คงจะเป็นของแขกฝ่ายเจ้าบ่าวซึ่งเธอก็ไม่อยากเอาเปรียบแขกของเขา ก็ต้องแต่งที่บ้านคุณสิ ขึ้นรถเถอะเดี๋ยวผมจะไปส่งคุณที่ห้อง ส่งฉันที่ห้องหญิงสาวทำตาโต ก็ใช่สิอีกไม่กี่วันผมก็ต้องไปอยู่กับคุณแล้วจะได้รู้ ว่าคุณอยู่ยังไงและผมต้องเตรียมอะไรบ้าง ว่าพลางเปิดประตูรถแล้วดันร่างบอบบางให้เข้าไปนั่งเขาบอกให้เธอจอดรถไว้ที่ออฟฟิศและพรุ่งนี้จะมารับไปทำงานเอง ชายหนุ่มกวาดตามองภายในห้องบนคอนโดของโสรยา ซึ่งขนาดของห้องไม่ได้แตกต่างจากห้องของภัทรธรนัก แต่การตกแต่งของห้องนี้ดูอ่อนหวานแบบผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นตู้โต๊ะหรือโซฟาดีไซน์เก๋ที่วางไว้ตรงข้ามจอโทรทัศน์ widescreen คุณนั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้ ชายหนุ่มพยักหน้าก่อนจะกวาดตามองรอบห้องอีกครั้ง ห้องของเธอสะอาดเรียบร้อยดีไม่มีอะไรรกหูรกตาข้าวของที่ประดับตกแต่งก็ดูมีรสนิยม คงเป็นเพราะข้าวของเหล่านี้สินะ เธอถึงได้เป็นหนี้บัตรเครดิต ชายหนุ่มได้แต่นั่งวิเคราะห์อยู่ในใจ เพราะดูแล้วของที่ประดับตกแต่งในห้องล้วนแต่มีราคาแพงแทบทั้งสิ้น จนน่าจะเกินกำลังของคนรายได้ระดับเธอ ซึ่งคนสมัยนี้ก็เป็นอย่างนี้กันทั้งนั้น ใช้เงินเกินตัว สุดท้ายก็หาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้ จึงต้องหาสารพัดวิธีที่คิดได้เพื่อจะหาเงินมาชำระหนี้ และแม่สาวการตลาดคนเก่งของเขา ก็คงตกอยู่ในภาวะนี้เช่นเดียวกัน น้ำค่ะ โสรยาวางแก้วน้ำไว้ที่โต๊ะกลาง ก่อนอื่นผมคงต้องทยอยขนเสื้อผ้ามาทิ้งไว้ที่นี่ เพราะหลังงานแต่งงานจะได้เข้ามาอยู่ได้เลย แต่มีข้อแม้นะคะ คุณต้องอยู่ห้องเล็กตรงโน้น แต่ตอนนี้คุณคงเข้าไปดูไม่ได้ เพราะฉันเอาไปทำเป็นห้องเก็บของ แล้วฉันจะจัดห้องไว้ให้ อ้อ คุณต้องช่วยแชร์ค่าห้องกับฉันด้วย คนละ 4,000 บาท พูดแล้วก็อดดีใจลึกๆไม่ได้ นอกจากหมดหนี้แล้วก็ยังมีคนช่วยแชร์ค่าห้องอีกด้วย ชายหนุ่มเกือบจะหลุดหัวเราะออกมา ที่แต่งงานทั้งที แทนที่จะได้คู่ชีวิต กลับกลายเป็นว่าได้รูมเมทมาแทน แต่จะทำอย่างไรได้ ในเมื่อมีผู้หญิงปกติให้แต่งงานด้วย แต่เขากลับไม่ได้รู้สึกอยากอยู่ด้วย ดันมารักชอบผู้หญิงประหลาดตั้งแต่เด็กยันโตเช่นนี้ โอเค ผมจะช่วยจ่ายค่าห้องให้คุณ ค่าอาหาร ค่าน้ำ ค่าไฟด้วย ทุกอย่างผมรับผิดชอบเอง ไม่ ฉันไม่ได้ต้องการให้คุณจ่ายทั้งหมด ฉันต้องการแค่คุณช่วยหารฉันคนละครึ่ง เพราะถือว่าเราได้ผลประโยชน์ร่วมกัน และฉันก็เป็นแค่ ภรรยาปลอมๆของคุณ ไม่ต้องเลี้ยงดูฉันดีขนาดนั้นหรอก มันไม่แฟร์ ไม่แฟร์ตรงไหน ผมอาศัยห้องคุณอยู่ก็ต้องรับผิดชอบสิ จะแฟร์ได้ยังไงล่ะ ก็คุณยังไม่ได้แอมฉันสักหน่อย ทำไมจะต้องมาจ่ายเงินเลี้ยงดูฉันด้วย หารกันดีที่สุด โห ตรงเชียว โอเค หารก็หาร และมีข้อตกลงอะไรอีกไหม หลังจากแต่งงานกันแล้ว เราต่างก็ให้อิสระต่อกัน ฉันก็ใช้ชีวิตของฉันตามปกติ คุณก็จะไปอยู่กับ แฟนของคุณก็ได้ ฉันไม่ว่าอะไรนะ ฉันเข้าใจดีว่าคุณแต่งงานเพราะอยากเอาฉันไปบังหน้าเท่านั้นเอง เธอพูดจบก็ยิ้มให้เขาอย่างมีเลศนัยอีกแล้ว เห็นสายตาวิบวับแกมหยอกเย้านั่นทีไรทำให้เขาขนลุกซู่ทุกที จึงต้องรีบเปิดคำถามใหม่ ก่อนจะกระอักกระอ่วนใจไปมากกว่านี้ ก็ดี แล้วข้อตกลงอื่นๆล่ะ คุณห้ามทำห้องน้ำเลอะเทอะ ตอนฉี่คุณต้องยกฝาครอบโถขึ้นทุกครั้ง ห้ามสูบบุหรี่ในห้อง ห้ามทำเสียงรบกวนตอนที่ฉันนอนหลับ ห้ามพาผู้ชายเข้ามาในห้องฉันเด็ดขาด และถ้าผู้หญิงล่ะ เขาถามขึ้นมาลอยๆ ผู้หญิง พอได้ยินว่าผู้หญิง เธอแทบจะหัวเราะให้โลกแตก เอามาเป็นโหลได้เลยคุณ หญิงสาวตอบกลั้วหัวเราะเพราะคิดว่าชายหนุ่มตรงหน้าคงไม่พิสมัยผู้หญิงในสมองของเขาคงมีแต่นายหมอหน้าหวานนั่นคนเดียว โอเค และมีข้อตกลงอื่นอีกไหม อาจจะมี แต่ตอนนี้คิดไม่ออกแล้ว ไว้คิดออกฉันจะโทรไปบอก พัฒนาเหลือบตามองนาฬิกาข้อมือและเอ่ยว่า เอาเป็นว่าผมกลับก่อนละกัน นี่ก็เกือบ3 ทุ่มแล้ว คุณจะได้พักผ่อน ค่ะ แต่ฉันไม่ลงไปส่งนะคะ แค่ส่งผมที่หน้าประตูก็พอ หญิงสาวลุกขึ้นยืนและเดินตามเขาไปที่ประตูห้อง เขาเปิดประตูเดินออกไป เธอชะโงกหน้าไปมอง ผมกลับก่อน คุณก็เข้าห้องไปเถอะ ล็อกประตูให้ดี อยู่คนเดียวอันตราย ถึงบ้านแล้วผมจะโทรมา ว่าแล้วก็เดินจากไป ปล่อยให้หญิงสาวขมวดคิ้วอย่างงุนงงกับประโยคสุดท้าย จะโทรมา โทรมาทำไมวะ พึมพำพลางยักไหล่ ก่อนจะปิดประตู แล้วกลับเข้าห้องไปอย่างเดิม ธนาไปไหนมาลูก กลับมาสักค่ำมืด แล้วหิ้วอะไรมาพลุงพลัง เสียงมารดาเอ่ยถามขณะเดินลงมาจากบันไดชั้นบน ส่วนเขากำลังจะขึ้นห้องนอน ชุดแต่งงานครับแม่ ชายหนุ่มตอบตามตรง ชุดแต่งงาน คนเป็นมารดาเบิกตากว้าง ก็ผมเห็นคุณแม่อยากให้ผมแต่งงานนี่ครับ ตอนนี้ผมเลือกได้แล้วว่าจะแต่งงานกับใคร คุณพ่อก็ตกลงแล้วด้วย วันนี้ผมผ่านร้านชุดแต่งงานก็เลยแวะซื้อมาเลย วันงานจะได้ไม่ต้องวุ่นวาย คุณพ่อยังไม่ได้บอกคุณแม่หรือครับ แต่งงานกับหนูโซ่น่ะเหรอ พ่อเราบอกแม่แล้วล่ะ ว่าแต่เราไปสนิทสนมอะไรกับเขาเร็วขนาดนั้น แค่ไม่กี่วันถึงขั้นขอแต่งงานกันแล้ว ละอองดาวจ้องหน้าบุตรชายราวกับจะคาดคั้นเอาความจริง ก็คุณพ่อกลัวว่าผมจะไปทำอะไรเสื่อมเสียกับตำแหน่งประธานบริษัทนี่ครับ ผมถึงต้องรีบแต่งงานกับโซ่ให้เร็วที่สุด ไม่อย่างนั้นใครต่อใครจะมองว่าผมเป็นพวกหมาหยอกไก่ ไปทำงานไม่กี่วันก็จ้อแจ๊กับพนักงานหญิงซะแล้ว เลยอยากทำอะไรให้ถูกต้อง ลูกชายคุณแม่จะได้ไม่มีเรื่องเสียหายไงครับ แต่เราเพิ่งเจอกับหนูโซ่แค่2 สัปดาห์ จะตัดสินใจเร็วอะไรขนาดนี้ ไม่คิดจะดูใจไปก่อนหรือยังไงธนา ละอองดาวทำท่าราวกับลมจะจับเสียอย่างนั้น จากที่กลัวลูกชายเป็นเกย์กลับกลายเป็นตกใจกับการตัดสินใจแต่งงานอย่างรวดเร็วแทน คุณแม่ก็รู้นี่ครับ ว่าผมไม่เคยชอบผู้หญิงคนไหน แต่กับโซ่มันแปลกจังเลยครับ ผมคิดถึงเขาทั้งวัน อยากเห็นหน้าบ่อยๆ ผมชอบความรู้สึกแบบนี้ครับ ก็เลยอยากแต่งงานตอนนี้ คงมีความสุขสดชื่นดี ดีกว่าดูใจกันไปนานๆ จนความรักจืดจางแล้วค่อยแต่งงานนะครับ ผมว่าเสียเวลาเปล่า แบบนั้นแต่งแล้วก็คงรอวันหย่า ต้องแต่งเพราะคบกันมานาน เหมือนเป็นภาระผูกพัน ไม่ใช่แต่งด้วยใจ และที่สำคัญ ผมอายุมากแล้วด้วย อยากเห็นตัวเล็กๆแล้วล่ะครับ ไม่ใช่เป็นคำพูดที่วางแผนมาแต่ต้นแต่เป็นคำพูดที่จริงใจที่สุดที่เขาตอบกับมารดาเพราะทั้งหมดออกมาจากความรู้สึกของตัวเองคำว่าแต่งงานบังหน้าเป็นสิ่งที่โสรยาเป็นคนคิดไปเองทั้งนั้นไม่ใช่ความคิดของเขาแม้แต่นิดเดียว เขาแค่รับสมอ้างไปเท่านั้นเพราะถ้าเขาไม่รับมีหวังเธอได้ไปหาใครต่อใครมาแต่งงานด้วยดีไม่ดีอาจจะโดนหลอกซ้ำสองก็เป็นได้ พัฒนาเงยหน้าขึ้นมองมารดาที่ยังมองเขานิ่งอยู่อย่างนั้น ราวกับสมองยังประมวลผลความคิดตามบุตรชายไม่ทัน หรือคุณแม่ไม่อยากให้ผมแต่งงานกับโซ่ครับ ถ้าคุณแม่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรผมไม่แต่งก็ได้ ขอแค่คุณแม่อย่าพาผู้หญิงคนไหนมาแนะนำให้ผมรู้จักอีกก็พอ พูดจบก็ใจเต้นตึกตักกลัวว่ามารดาจะไม่ยอมเดินตามเกมที่วางไว้ ไม่ใช่อย่างนั้นนะลูก หนูโซ่ก็น่ารักดีแม่รู้จักน้องมานานแล้วขอแค่ธนาแต่งงานแม่ก็ดีใจแล้วลูกแต่งกับใครก็ได้ขอแค่เป็นผู้หญิงก็พอเสียงสั่นระรัวที่ออกมาจากปากมารดาทำให้เขาผุดยิ้มขึ้นมาได้ ขอบคุณครับคุณแม่น่ารักที่สุด ผมจะรีบโทรไปบอกโซ่เธอคงดีใจที่คุณแม่ไม่ขัดขวางความรักของเราครับชายหนุ่มกอดมารดาพลางหอมแก้มซ้ายขวา ละอองดาวมองตามบุตรชายซึ่งกำลังหิ้วถุงกระดาษสีขาวใบใหญ่ขึ้นไปบนห้องด้วยท่าทีกระตือรือร้น เท่าที่สังเกตดูเธอมองไม่เห็นพิรุธอะไรจากบุตรชายเพราะท่าทางของเขาดูตื่นเต้นดีใจ เหมือนกับคนที่กำลังสมหวังในความรัก เฮ้อ เราคงคิดมากไปเอง ดูดูไปก็เหมือนกำลังตกหลุมรักหนูโซ่จริงๆ ตอนพูดก็ไม่ได้หลบตาสักหน่อย ลองดาวพึมพำทบทวนสิ่งที่บุตรชายพูด ด้วยความที่รู้จักบุตรชายของตัวเองดีทำให้เธอรู้ว่าพัฒนาไม่เคยโกหกอะไรได้เนียนเขามักจะหลบตาหรือพูดจาตะกุกตะกักถ้าหากจะต้องพูดปดเพราะพันธนาถูกสอนมาตลอดว่าการโกหกเป็นบาป โดยเฉพาะการโกหกพ่อแม่จะเป็นบาปใหญ่หลวงทำให้ชายหนุ่มมักจะลังเลทุกครั้งเมื่อต้องปกปิดอะไรบางอย่าง แค่จะบทที่8แล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังค่ะที่จะทยอยนำมาอ่านให้ฟังกันทุกวันนะคะหวังว่าจะเข้ามาติดตามฟังกันต่อไปนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ